การท่องเที่ยวในมิติของพระศาสนา มันจะมีพื้นเพมีปูมพื้นของคนไทยอยู่แล้ว นั่นก็คือการไป กราบไหว้ ในอารามในวัด
ค่ะสำหรับโครงการความร่วมมือระหว่างคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นกับมหาวิทยาลัยลีดเนี่ยเราก็มีความร่วมมือกันโดยเราได้ไปเซ็น MOU เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2565 นะคะพอหลังจากทำ MOU กันแล้วเนี่ยก็มีกิจกรรมต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
ในส่วนของงานวิจัยครั้งนี้พวกเราได้ทำความร่วมมือกัน ระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยลีดและก็มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ด ประเด็นที่ว่าทำไมเราจะต้องมาสนใจศึกษา เส้นทางการท่องเที่ยวตรงนี้ก็เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย ทางรัฐบาลก็กำลังชูนโยบายเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ ก็คือการนำวัฒนธรรมประเพณีความเชื่ออะไรต่างๆขึ้นมาเพื่อเป็นการสร้างรายได้หรือเป็นการเพิ่มมูลค่า ทีนี้การท่องเที่ยวเชิงแสวงบุญของจังหวัดมุกดาหารเนี่ย เราก็เห็นว่าสถานที่ตรงนี้มันเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างการเดินทางไปจาริกแสวงบุญที่พระธาตุพนม บ่งบอกถึง สตรีที่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ เขาเรียกว่าเป็นอริยสาวิกาอีกคนหนึ่ง สามารถเป็นต้นแบบของการปฏิบัติธรรมสำหรับสตรีทั้งหลาย
ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาพลักษณ์นะคะโดยทั่วไปของความเป็นแม่ชีอะค่ะ นะคะเราก็จะน่าจะดูคล้ายๆกับคุณแม่ชีเบญจวรรณนะคะวงชูแก้วที่ได้เขียนในวารสารบัณฑิตศึกษานะปริทัศน์นะคะเมื่อ 3-4 ปีที่ผ่านมานะคะท่านได้เขียนว่าสังคมวัฒนธรรมไทยยังคงยึดถือมายาคติดั้งเดิมว่าสตรีไม่สามารถบวชและบรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้และผู้หญิงเป็นช้างเท้าหลังบทบาทของแม่ชีจึงถูกจำกัดอยู่ที่การเป็นผู้อุปถากดูแลวัดและภิกษุนะคะ
ถ้าหากว่า <coughs> เราเทียบเคียงว่าเรายกมาเฉพาะเรื่องของ สตรีที่ปฏิบัติ ที่เราตั้งประเด็นว่า เขาอาจจะยัง ไม่เชื่อมั่นหรืออาจจะยังไม่มีความปักใจเชื่อเต็มร้อยมันเป็นเรื่องของ แนวคิดของคน นะแต่เนี้ย คนที่มาโดยมาก ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่มาศึกษาเพื่อที่จะเข้าถึงธรรมะมาศึกษาเพื่อที่จะเชื่อ
เรื่องการปฏิบัติที่แท้จริงแล้ว ก็เริ่มจากเรา อยู่กับตัวเอง กับหมู่เพื่อน กับหมู่คณะ แม่ก็ให้อุบายง่ายๆค่ะ เป็นคำภาษาอีสานแล้วเนาะ ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกหน่อย เด้อลูกเอ้ย
ที่เราค้นพบก็คือ ความซับซ้อนทางด้านบทบาททางเพศในพระพุทธศาสนานะครับ ที่เราวิเคราะห์ออกไปนะครับ ซึ่งก็มันสอดคล้องกับหลายอย่างในพระไตรปิฎกระดับหนึ่งนะครับที่บอกเมื่อกี้ว่าก็แน่นอนศักยภาพในการเท่าเทียมกันมีแน่นอนนะครับในตัวอย่างของท่านแม่ชีแก้วเสียงล้ำนะครับและก็ศักยภาพและโอกาสของการท่องเที่ยวเชิงศาสนานะครับ ในการเผยแพร่คำสอนที่ บอกยืนยันชัดเจนว่าผู้หญิงก็มีศักยภาพเท่าเทียมกันนะครับ
บางคนอาจจะเข้าใจว่าสตรีไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมได้ และก็บรรลุธรรมได้เหมือนกับบุรุษเพศ แต่ตรงเนี้ยเป็นสถานที่ที่ทำให้เห็นว่าความเท่าเทียมทางเพศนั้น มันไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องของการบรรลุธรรม
ต้องเป็นสิ่งที่ต้องสืบสานและอนุรักษ์นะคะอนุรักษ์ และก็เพื่อให้ส่งไปถึง รุ่นหลังต่อไป
ก็คิดว่า ในอนาคตคนก็จะเริ่มรู้จักบทบาทหน้าที่มากยิ่งขึ้นว่าแม่ชีคือใครแล้วทำอะไรได้บ้างเหมือนกับพระภิกษุสงฆ์ทั่วไป แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะทำให้เกิด การท่องเที่ยวการจาริกแสวงบุญแล้วก็เพิ่มมูลค่าทางรายได้ให้กับชุมชนด้วย
ค่ะก็คือสำหรับโครงการวิจัยนี้นะคะก็เป็นการช่วยฝึกให้นักวิจัยของเรานะคะได้ทำงานร่วมกับนักวิจัยเก่งๆอย่าง Professor Martin นะคะแล้วก็ได้ไปลงพื้นที่ในพื้นที่ภาคอีสานนะคะอาจารย์ของเราก็ได้ฝึกทำงานวิจัยตรงนี้แล้วก็มีการพัฒนาบทความร่วมกันนะคะก็จะได้ตีพิมพ์ใน paper ที่มีชื่อเสียงต่อไปค่ะ